สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผมอ่ะวันนี้นะครับวันอาทิตย์นะครับก็ฟุตบอลเตะกันมากมายนะครับหลายคู่เลยนะครับก็หลักๆจะเน้นที่ ห้าลีกดังยุโรปนะครับผมมีเกมสำคัญมากมายนะครับ วันนี้เหมือนเดิมครับเรื่องของทรรศนะก็จัดมาสองคู่เหมือนเดิมนะครับ อันดับแรกก่อนเลยนะครับก่อนจะไปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางสโบท็อปนะครับ เป็นหนึ่งในสปอนเซอร์หลักของ Leeds United นะครับผมมีทางเลือกมากมายนะครับเอาใจนักเสี่ยงทายทุกท่านอยู่แล้วนะครับที่สำคัญคือเรื่องของการเงิน มั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าเกิดสนใจ สมัครแอดไลน์มาได้นะครับที่แอดไลน์ สี่เจ็ดแปด พี เอส จี วาย ดับเบิลยู นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับเรื่องของทัศนฟุตบอลจัดมาให้แล้วสองคู่นะครับ ไปดูคู่แรกก่อนเลยแล้วกันนะครับจะเป็นเกมระหว่างเชลซีเจอกับเบอร์ลี่นะครับผม เชลซีตอนนี้อยู่ที่สิบนะครับยี่สิบเกมมีสามสิบคะแนนนะครับก็ ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ในเรื่องของตำแหน่งกุนซือนะครับผมก็หลังจากที่ ปลดแฟรงค์แลมพาร์ดไปก็ได้ทูเคิลเข้ามานะครับก็ถือว่าเป็นโค้ชที่ฝีมือดีคนหนึ่งนะมีการพิสูจน์ตัวเองมาแล้วมากมายนะครับ ก็เกมแรกที่ทูเคิลคุมนะครับก็เป็นการเปิดบ้านเสมอกับวูฟไป ศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็เกมนั้น เป็นการเตรียมทีมแค่หนึ่งวันนะหลังจากมีการแต่งตั้งโค้ชใหม่ วันนี้ผมคิดว่า เจอกับเบอร์ลี่ซึ่งจริงๆก็ถือว่าเป็นทีมที่ไม่ใช่ งานหนักอะไรแต่ผลงานดีนะครับสองเกมหลังสุดคือชนะลิเวอร์พูลและชนะวิลล่ามาได้ถือว่า ไม่ธรรมดานะครับแต่วันนี้ผมคิดว่าเชลซีได้อ่าได้ทูเคิลมาแล้วก็มีอ่ามีเวลาเตรียมทีมมา ประมาณหนึ่งแล้วผมคิดว่าอ่าวันนี้น่าจะมีความลงตัวมากขึ้นนะครับเรื่องของตัวผู้เล่นระบบทีมอะไรต่างๆผมซื้อใจแล้วกันนะวันนี้ในเรื่องของกุนซือใหม่แล้วก็มีเวลาเตรียมทีมมากขึ้นเล่นในบ้านด้วย นักเตะก็ดีกว่านะครับก็ดูแล้ววันนี้คิดว่าเชลซีเล่นในบ้านกับราคาที่เปิดมาอาจจะดูแพงนะครับ หนึ่งจุดห้า ตอนแรกคือมันตอนแรกมัน หนึ่งจุดสองห้า ตอนนี้ไหลขึ้นมาเป็น หนึ่งจุดห้า ผมคิดว่าวันนี้ มีโอกาสสูงที่จะเชลซีเก็บชัยชนะได้นะครับผมแล้วก็น่าจะชนะขาดด้วยด้วยความที่เป็นการประเดิมโค้ชคนใหม่อย่างเป็นทางการนะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับก็จะเป็น เกมระหว่าง บาร์เซโลนาเจอกับบิลบาโอนะครับอันนี้เป็นลาลิก้าสเปนนะครับสองทีมนี้ก็ถือว่าผลงานค่อนข้างโอเค นะครับบาร์ซ่าก็ยังคงเป็นทีมที่จะบอกว่าเล่นดีแต่ก็ยังมีลูกที่แบบ น่าเป็นห่วงอยู่นะครับคือแบบบางทีบทจะดีก็ไม่ดีนะครับแบบงงเหมือนกันนะครับคู่นี้เพิ่งเจอมาในศึกซูเปอร์คัพของสเปนนะครับแล้วก็เป็นบาร์เซโลนาที่แพ้ไปในช่วงต่อเวลาพิเศษแชมป์เลยตกเป็นของบิลบาไปนะครับวันนี้จะกลับมาเตะที่คัมป์นูนะครับในเกมลีกแล้วก็บาร์ซ่าถือโอกาสนี้ในการล้างแค้นด้วยนะครับ เรื่องของความพร้อมอะไรต่างๆเนี่ยบาร์ซ่าดูดีกว่าหมดเลยนะครับ เมสซี่ก็อยู่ กรีซมันน์ก็อยู่นะครับ เดยองก็อยู่นะครับตัวที่ขาดไปเป็นหน้าเดิมๆนะครับพวกอันซูฟาติ คราปีเก้คูตินโญ่บุสเกตติดโทษแบนนะครับก็อาจจะส่งผลนะกับการขาดบุสเกตแต่ตัวสำรองอย่างปานิชก็พอลงเล่นด้วยในเกมนี้นะครับก็ดูแล้วบาร์ซ่ายังคงดีกว่าแต่อย่างที่บอกไปคือว่าบาร์ซ่าเป็นทีมที่แบบ เดาทางยากนะบทจะดีก็ดีไม่สุดนะครับ ส่วนบิลบาเนี่ยช่วงนี้โอเคผลงานดีมากนะครับชนะติดต่อกันรัวๆดูแล้วตอนเนี้ย กำลังเล่นได้แบบมั่นใจมากๆนะครับดูแล้ววันนี้สู้ได้นะครับราคาที่เปิดมาวันนี้เนี่ยให้บาร์ซ่าเป็นต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า คือต้องชนะสองลูกถึงจะได้ตังค์หรือว่าได้เฮนะซึ่งผมคิดว่าบิลบาสู้ได้บวกกับบาร์ซ่าเรื่องของทรงบอลที่แบบ ยังไม่ค่อย คงเส้นคงวาเท่าไหร่ผมคิดว่าวันนี้เต็มที่สกอร์น่าจะแค่เฉือนนะครับดังนั้นผมให้มองไปที่แอตเลติกบิลบาแล้วกันน่าจะแพ้ไม่ขาดนะครับ สรุปแล้วนะครับสองคู่ประจำวันนี้ก็ให้มองไปที่ อ่าในส่วนของ เชลซี ไปเป็นการเปิดซีนโค้ชใหม่แบบทางการนะคือเกมก่อนไม่นับเกมเนี้ยมีเวลาเตรียมทีมเต็มที่เลย สองถึงสาม วันก็ดูแล้วน่าจะมีความคืบหน้ามากขึ้นน่าจะไหวอยู่นะครับผมอีกคู่นึงก็คือบิลบาน่าจะแพ้บาร์ซ่าไม่ขาดนะครับผมอ่ะก็ฝากไว้ประมาณนี้นะกันนะครับผม สวัสดีครับ